รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
หลังจากที่จังหวัดน่านได้ถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในร้อยแหล่งท่องเที่ยวยั่งยืนระดับโลกประจำปีนี้ สองพันยี่สิบ กันไปแล้วนั้น ล่าสุดจังหวัดน่านก็กำลังยกระดับการขับเคลื่อนไปสู่ความเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเพื่อคนทั้งมวลครับ โดยเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพทโดยสำนักงานพื้นที่พิเศษ หก เมืองเก่าน่านได้จัดงานแถลงข่าวการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในเขตพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่านและพื้นที่เชื่อมโยงครอบคลุมพื้นที่ ห้า ตำบลคือตำบลในเวียง ตำบลม่วงติด ตำบลดู่ใต้ ตำบลบ่อสวกและตำบลนาชาว โดยตั้งเป้าหมายในการส่งเสริมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและบริการต่างๆด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม รีสอร์ท ร้านอาหาร และรถบริการรับส่งนักท่องเที่ยว ให้มีอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลครับ
สำหรับงานแถลงข่าวอารยสถาปัตย์ที่พื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่านในวันนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะครับจากมูลนิธิอารยสถาปัตย์ก็ยังมีภาคีเครือข่ายของหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนชุมชนท้องถิ่นนะครับแล้วก็องค์กรปกครองท้องถิ่นโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือเทศบาลเมืองน่านซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ บริเวณเมืองเก่าน่านนะครับสำหรับในวันนี้ทุกหน่วยงานก็ได้แสดงถึงความพร้อมที่จะเข้ามาร่วมในการที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่านให้เป็นพื้นที่อารยสถาปัตย์อย่างยั่งยืนนะครับเพื่อที่จะนำพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวน่านเนี่ยไปสู่การให้บริการในระดับสากลแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องของความยั่งยืนตามประเด็นของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกเพราะฉะนั้นผมเชื่อแน่ว่า ถ้าหน่วยงานภาครัฐนะครับร่วมมือกันกับภาคเอกชนแล้วก็ชุมชนท้องถิ่นเนี่ยคิดว่าอีกไม่นานเราก็คงสามารถที่จะบอกว่าเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวอารยสถาปัตย์ที่ยั่งยืนครับ
กิจกรรมงานในวันนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับถือว่าได้เป็นการเปิดตัวแล้วก็ได้เป็นการกระตุ้นนะครับที่ทำให้จังหวัดน่านในทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงความสำคัญแล้วก็เตรียมความพร้อมรองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในรูปแบบของอารยสถาปัตย์ทุกคนสามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงการบริการที่ค่อนข้างหลากหลายได้เนี่ยก็จะทำให้เกิดโอกาสในเชิงของการเศรษฐกิจนะครับรวมไปถึงกระตุ้นให้กับผู้ประกอบการเนี่ยได้มีการพัฒนา
นั่นแหละครับจังหวัดน่านเมืองที่มีมนต์เสน่ห์มากมายหลากหลายทางด้านการท่องเที่ยวทั้งทางด้านธรรมชาติศิลปะวัฒนธรรมวิถีถิ่นชาวล้านนาที่กำลังจะพัฒนาไปสู่ความเป็นเมืองท่องเที่ยวยั่งยืนเพื่อคนทั้งมวลครับ